สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ พ้อกันมื้อนี้วันที่ 19 เมษายน 2563 กับแนวทางฮานอย VIP นะครับ พี่น้องครับ มื้อวานเป็นจังไดแน่เนาะ มื้อวานนี่โชคหมานกันแน่บ่ สำหรับพี่น้องผู้ที่ติดตาม VIP นะครับ มื้อวานนี่เข้าล่างเข้าบนเด้อพี่น้อง มื้อวานนี่เข้าล่างเข้าบนนะครับ พี่น้องมาเบิ่งย้อนหลังนิดนึงนะครับ สำหรับผลงานของมื้อวานนี่เนาะ มื้อวานนี่ครับ บนออก 12 ล่างออก 23 นะครับ ล่างตรงๆ 23 แล้วก็บนตรงๆ 12 นะครับ 23 อยู่ในวงกลมเลยที่ผมได้วงไว้มื้อวานนี้นะครับเนาะ พี่น้องผู้ที่แคปหน้าจอไปหรือว่าติดตามกะคือสิฮู้สิทราบกันอยู่เนาะ แต่ว่า 12 นี้นอกวงกลมครับ แต่ว่าก็ออกตรงๆ บนเนาะพี่น้องเนาะ กะนี่แหละครับ เป็นสถิติมื้อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาละครับ มาเว้ากันของมื้อวันที่ 19 นี่นะครับ ของวันที่ 19 ของวันที่ 19 ของวันนี้นะครับ ของมื้อนี้กะวางไว้ตามแนวทางนี่แหละครับพี่น้อง กะสิมีเด่น 2 3 5 8 นะครับ เด่น 2 3 5 8 นะครับ เด่น 2 3 5 8 และที่นี่ในส่วนตัวนี่ครับ ผมรูด 8 ไว้ รูด 8 แล้วก็รูด 3 แล้วก็พี่น้องผู้ที่สิรูดนอกจากนี้ครับ บางท่านอาจสิมัก 4 ก็รูด 4 ไป มัก 5 ก็รูด 5 ไป มัก 7 ก็รูด 7 ไป มัก 8 ก็ว่าไป หรือว่ามัก 2 ก็รูด 2 ยาวไปเลยก็ได้นะครับ หลักการเนาะครับเนาะ สำหรับพี่น้องผู้ที่จะเข้ากลุ่มไลน์นะครับ ID ไลน์เนี่ยครับ โชคเต็งหนึ่ง พี่น้องก็แอดไลน์เข้ามาในกลุ่ม VIP กลุ่มพิเศษนะครับ แจ้งให้พี่น้องให้ฮู้ได้ทราบกันว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฟรีนะครับ ฟรีครับพี่น้อง ท่านที่ต้องการสิเข้ามาในกลุ่มนะครับ เพราะว่าในช่วงบ่ายๆเนี่ยนะ ผมก็สิลงพิเศษให้เนาะพี่น้องเนาะ เอาละพี่น้อง ก็อย่าลืมกันแล้วกันให้กดติดตามไว้ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งไว้นะครับ กดไลค์ให้กันเพื่อเป็นกำลังแรงใจ กดซับสไครบ์เนาะ แล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับ ท่านที่จะบ่ต้องผิดพลาดนั่นก็คือกดกระดิ่งไว้เลย เวลาผมลงคลิปนี่นะครับ ก็จะได้แจ้งเตือนพี่น้องเนาะ เอาละครับพี่น้อง มื้อนี้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ มื้ออื่นพ้อกันใหม่ มื้อนี้ขอให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง รุ่งเรืองรุ่งเรืองนะพี่น้องเด้อ เอา สวัสดีครับ